สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย อี พี พิเศษครั้งที่สามร้อย ครั้งที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อี พี สองสามเจ็ดนะครับ อี พี สองสามเจ็ดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรสายด่วนสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ แบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ อ่า วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการดีๆ รายการพิเศษแบบนี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนตามกติกานะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ จอบเล็กครับ องค์นี้เนื้อเก่าเนื้อกับดำเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าเนื้อกับดำเลยครับ องค์นี้ครับ รายการแรกนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ พี่ๆนะครับ อ่า สวยๆเก่าๆแบบนี้มีรอยตัดช่อมีรอยแต่งข้างแบบนี้ครับ เก่าๆหูปิ้งปิ้นปิ้นแบบนี้ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกรักนะครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ นี่ครับ หลังแบบครับ ปิดตาเมืองชนครับ ปิดตาเมืองชลบุรีครับ ปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันครับ เนื้อเก่าเลยครับ แบบนี้ครับ นี่มีรักมีทองเก่าๆเนื้อมันๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ เป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนแขนอ่อนนะครับ อ่าเขาเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ ขุนแผนเคลือบแลกเก่านะครับ ยุคพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่ขุนแผนเคลือบแลกนะครับ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แขนอ่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ เนื้อเก่าถึงยุคครับ ด้านหลังเป็นลายนิ้วมือครับ เป็นลายนิ้วมือตอนกดพิมพ์กดมวลสารแบบนี้นะครับ สร้างแจกให้กับทหารนะครับ ที่ไปรบนะครับ อ่า เนี่ยครับขุนแผนพิมพ์แขนอ่อนนะครับ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับต่อมารายการที่สี่นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดธรรมรังสีนะครับ อ่านี่เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดธรรมรังสีนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อผงคุกรักเก่ามากครับ นี่ครับ เก่ามากครับเป็นพระทาง จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เนื้อรักเก่าเลยครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับนี่พิมพ์ไหลไหลจุดนะครับองค์นี้ นะครับมีคราบว่านมวลสารนะครับคราบไขคราบขี้ยุงขึ้นแบบนี้เลยครับ เก่ามากครับปีเก้าเจ็ดนะครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับองค์นี้ นะครับสร้างเป็นรุ่นแรกเนื้อว่านครับหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ทิมวัด ช้างให้ปลุกเสกนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับ ต่อมาครับเบอร์ที่หกนะครับ เบอร์ที่หกเป็นสมเด็จเนื้อดำครับเนื้อดำแบบนี้ครับหลวงพ่อวงวัด อ่าเขาเรียกว่าวัดอะไรนะวัดทุ่งผักกาดอะไรเนี่ยครับ นี่สมเด็จหลวงพ่อวงนะครับ นี่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ สมเด็จหลวงพ่อวงครับ วัดทุ่งผักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ หลวงพ่อวงครับหลวงพ่อวง สมเด็จหลวงพ่อวงนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ วัดทุ่งผักกูดนะครับ อ่าเขาเรียกว่า สมเด็จหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่าจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะครับ นี่ จังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะ สนใจรายการไหนทักหรือโทรไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆบ้านๆครับเนื้อกับดำกับแดงแบบนี้เลยครับ นี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ มีรอยจานครับเป็นยันแบบนี้ครับ เก่ามากเลยครับองค์นี้ นี่ครับพี่ๆครับดูเลยนะครับนี่เก่าๆแบบนี้ครับ นี่ หลวงปู่บุญครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเนี่ย เก่าๆเลยครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับบ้านๆเลยนะครับ นะครับพระบ้านทั่วไทยนะครับ นี่ เนื้อเป็นสาขึ้นแบบนี้เลยครับหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับหลวงพ่อทบ เขาเรียกว่าเป็นรูปหล่ออกซื่อนะครับอกซื่อ เนี่ยเก่าๆบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยตะไบแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทบนะครับสายเหนียวนะครับ อ่าสายเหนียวเลยนะครับ อ่านี่ครับหลวงพ่อทบนะครับ นี่ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญ เจ้าแม่ทับทิมจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นเหรียญเก่าของจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับ เหรียญนี้ครับสร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญหายากของจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับพี่ๆนะครับ ผมบอกเลยครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากครับทรงคุณค่าแห่งการเก็บมาก องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าแม่ทับทิมปี สองพันห้าร้อย ครับจังหวัดนราธิวาสครับพี่ เหรียญนี้เก่ามากเลยครับหายากมากนะครับ นี่ นะครับ องค์ต่อมาครับเบอร์สิบนะครับพี่ เบอร์สิบนี่นะครับ องค์นี้นะครับมีรอยจานด้วยนะครับ นี่มีรอยจานด้วยนะครับ เป็นตะกรุดปอก ลูกปืนนะครับแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ครับ นี่เป็นตะกรุดแบบนี้ครับมีรอยจานแบบนี้ครับ หลวงพ่ออ๊อดวัดสายใหม่นะครับ อาจารย์อ๊อดวัดสายใหม่ครับเบอร์สิบครับห้าร้อยบาท ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดครับ เป็นพิมพ์นิยมครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับเนื้อสวยมากครับเนื้อเขียวอมเหลืองครับ เก่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับแบบนี้เก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับสวยๆครับริ้วร่องจีวรสวยๆคมๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ช่อชนวนสวยๆเลยครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองนะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระ ท่ากระดานนะครับเนื้อสนิมแดงนะครับ นี่เป็นพระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับพระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงครับ นี่ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับขุนแผนปู่ทิมนะครับ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก นี่ขุนแผนปู่ทิมพิมพ์เล็กนะครับหายากนะครับพี่ อ่าพิมพ์เล็กนะครับแบบนี้ครับ นี่นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับ เป็นพระปางลีลากำแพงเพชรนะครับ นี่เนื้อสวยมากครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับเป็นปางลีลานะครับบล็อกนิยมครับมีบอลนะครับนี่เขาเรียกมีบอลอยู่หว่างขาแบบนี้ครับ แร่ดอกมะขามขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับ แร่ดอกมะขามขึ้นทั่วเลยครับ นี่ครับ แร่ดอกมะขามขึ้นทั่วเลยครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบห้านะครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบหกนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับพี่นะครับเก่งมากนะครับเป็นพระเกจิดังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพัดวัดใหม่นะครับ นี่หลวงพ่อพัดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ มีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับ นี่เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับพี่ๆนะครับกิ่งดังนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระนางพญานะครับ นี่เป็นพระนางพญานะครับเก่ามากครับแร่ขึ้นเลยครับ นี่แร่มวลสารขึ้นทั่วองค์เลยครับ นี่ครับนางพญานะครับพิษณุโลกนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเหรียญจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ นี่ครับเหรียญจอบเล็กครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ๆครับสวยๆครับหูติดชัดเลยครับองค์นี้ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นปิดตานะเก่ามากครับองค์นี้ นี่เก่ามากครับปิดตานี้น่าจะเป็นปิดตา หลวงปู่แก้วนะครับหลวงปู่แก้วเนื้อ ผงพุทธคุณนะครับ นี่หลวงปู่แก้วเครือวันนะครับ นี่ครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับเก่ามากเลยครับพี่พี่ ตรงนี้เนื้อเก่ามากนะครับเนี่ย ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเต่า เต่าปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นี่มีโค้ดนะนี่ เป็นเหรียญเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ออกปี สี่สิบนะครับ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเก่าๆเลยครับ นี่นะครับ นี่เก่าๆเลยครับเนี่ยเขียวๆมีรอยจานนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่นี่เก่าๆเลยครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ เป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับ นี่เก่าๆเลยครับพี่ดูเนื้อเดี๋ยวโหอย่างเก่าเลยครับเนี่ย นี่พี่ดูเนื้อนะอย่างเก่าเลยนะพี่ดูดิ นี่ครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับเนี่ยเลี่ยมกรอบมาอย่างสวยเลยครับ เนื้อเขียวอมเหลืองหล่อโบราณเลยครับ นี่ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่ครับ เบอร์ยี่สิบสี่เป็นเหรียญเก่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่เขาเรียกเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับ เหรียญบางๆนะครับ นี่เหรียญเก่านะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ เหรียญเก่ามากนะครับหลวงพ่อพวงนะครับเป็นเหรียญรุ่นฉลองศาลาวัดหนองกระโดนนะครับ เนี่ยพี่ๆดูครับเนี่ยเก่าๆเลย นี่เหรียญเก่าบ้านๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเก่าๆมีสนิมขึ้นแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับเนี่ยเก่าๆเนื้อเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับ ต่อมาครับเบอร์ยี่สิบห้าครับเป็น รูปหล่อพิมพ์บีนะครับหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหองค์นี้ตาคมลึกเป็นหมวกแก๊ปเลยพี่ นี่ตาหมวกแก๊ปเลยนะองค์นี้นะ องค์นี้ตาหมวกแก๊ปเลยพี่ครับ นี่นะครับ ตาหมวกแก๊ปเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยพี่ นะต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับเบอร์ยี่สิบหกนี่ ปู่สุขอันนี้น่าจะเป็นเนื้อชินนะครับหลังลายผ้านะครับเนี่ย มีรอยจานครับแต่เก่าจัดจ้านเลยครับตรงนี้ นี่ตาคมๆลึกๆนะครับเป็นพิมพ์ปู่สุขนะครับเนี่ยนะแล้วเลี่ยมเก่าแล้วก็อยู่ในห่วงเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยพี่ๆอันนี้เก่าทันหลวงปู่สุขเลยนะเนี่ยตาคมๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ หลังลายผ้านะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับห้าร้อยบาททุกองค์นะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่เป็นพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับหลวงปู่เผือกนะครับเก่งนะครับหลวงปู่เผือกนี่สุดยอดนะครับ นี่ชินราชปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่ นี่นะปู่เผือกชินราชวัดกิ่งแก้วนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับเป็นปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับสวยงามมากครับองค์นี้ เก่าๆเลยครับ นี่ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ แร่ขึ้นเลยครับองค์หลังเนี่ยด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเก่าๆเลยครับ นี่ นี่ดูครับโอ้โห นะครับยังเก่าครับหลังลายกระดานด้วยครับเนี่ย แบบนี้ดูง่ายเลยครับเนี่ยเก่าถึงยุคครับหลังสวยๆหลังรอยกระดานแบบนี้ครับ นี่ครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่ครับตรงนี้ครับ เก่ากึกเลยครับ ต่อมาเบอร์สามสิบนะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับนี่เก่าๆเลยครับ ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นกิ่งเล็กนะครับกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรนะครับเก่าๆเลยพี่ นี่เก่าๆเลย ต่อมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเบอร์สามสิบเอ็ด เป็นปิดตาเนื้อสำริดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ปิดตาเนื้อสำริดนะครับพี่ นี่ครับเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบสองนะครับ นี่ก็เป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่นี่ตะเก่ากึกเลยครับสำริดนะครับ ถักลวดเก่าๆมาแบบนี้เลยครับนี่มีสนิมขึ้นนิดหน่อยนะพี่นะ โอ้โหแต่เก่ามากครับเนี่ยองค์เนี้ย นะครับโอ้โหองค์เนี้ยเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ เนื้อสำริดครับยันเป็นเส้นขนมจีนเลยครับยันใหญ่นะครับ นี่โอ้โหเก่ากึกเลยครับ นี่เก่าๆเลยพี่ๆครับ เบอร์สามสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่ได้บ้านเดียวมาจากเมื่อวานนี้นะครับเหลือองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อแดงมีรอยจานเก่าๆแบบนี้ครับ นี่มีรอยจานนะครับนี่น่าจะเป็นลูกศิษย์นะครับ ที่ หลวงพ่อเนี่ยจานให้นะต้องเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับ มีรอย มองไม่ค่อยชัดนะ นี่มีเส้นขน แมวนะครับในหูด้วย เนี่ยเก่ามากนะครับเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อแดงนะครับมันอัดส่องยากนิดนึงนะครับ อยู่ในกรอบมันสะท้อนไฟ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ต่อมาเบอร์สามสิบสี่นะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิม นี่ครับหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่หลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ นี่หลวงปู่ทิมนะครับ ต่อมาเบอร์สามห้านะครับ นี่ครับเป็นปิดตานะครับ อ่าปิดตา น่าจะเป็นสายชลบุรีนะครับองค์นี้เล็กๆเนี่ยน่าจะเป็น เจ้าคุณศรีหรือเปล่าครับวัดอ่างศิลาหรือเปล่าครับเนี่ย ปิดตาวัดอ่างศิลาหรือเปล่าครับเนี่ยเป็นมวลสารที่ผสมผงของหลวงปู่แก้วด้วยมีรอยจานด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับน่าจะใช่นะครับเนี่ย ต่อมาเบอร์สามหกนะครับ ปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนะครับ หลังจานนะครับหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ เนื้อผงคุกลักครับพิมพ์แข้งหมอนนะครับปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ เก่าๆเลยพี่ ต่อมาเบอร์สามเจ็ดนะครับเบอร์สามเจ็ดเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน เนื้อเก่ามากครับเก่าถึงยุคหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ช่อสวยๆชนวนเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ตาคมลึกเลยนะครับ นี่ต่อมาเบอร์สามแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่นะครับ ภาษาจีนนะครับ เขียนว่าเงินนะครับ องค์นี้ครับ ภาษาจีนแปลคำว่าเงินลงตัวเลยนะครับ นี่เนื้อออกผิวมันเทศเลยครับ ตรงนี้แก่มวลสารที่เป็นทองแดงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นภาษาจีนเขียนคำว่าเงินนะครับ นี่ นี่นะครับ หล่อเบ้าทุบแบบนี้นะครับ พี่ๆครับ นี่เบอร์สามแปดนะครับ ต่อมาเบอร์สามเก้านะครับ นี่ปู่ทวดครับ ปู่ทวดเนื้อแร่ครับ วัดช้างให้ครับ นี่ครับ ปู่ทวดเนื้อแร่นะครับ วัดช้างให้นะครับ เก่ามากครับ รายการนี้เนื้อแร่นะครับ วัดช้างให้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ต่อมารายการที่สี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่สวยๆเลยครับ ออกวัดสวนส้มปีหนึ่งนะครับ ปีศูนย์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งออกวัดสวนส้มนะครับ นี่ครับ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ